สำหรับคลิปทดสอบรถในสัปดาห์นี้ เราจะพาคุณไปลองขับรถยนต์อเนกประสงค์จากค่าย Isuzu อย่างเจ้า Isuzu MU-X โมเดลล่าสุด ซึ่งถือเป็นรุ่นที่มีความเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของรถตระกูล Mu เลยก็ว่าได้ โดยรุ่นที่เรานำมาทดสอบนั้นเป็นตัวท็อป สามจุดศูนย์ Ultimate ขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งสมรรถนะจะเป็นอย่างไร จะมีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ห้าจุดเด่นใน Isuzu MU-X อย่างแรกเลยที่เห็นพ้องต้องกัน คือมันสวยเฉียบและดูลงตัวกว่าโฉมก่อนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายที่สะท้อนความแข็งแกร่งและหรูหราไปพร้อมๆกัน ประกอบกับออปชันที่เข้ามาเติมเต็มความทันสมัยให้กับ MU-X ใหม่คันนี้ ตั้งแต่ไฟหน้า Bi แอล อี ดี Projector แบบ Aero Signature ที่ปรับสูงตามอัตโนมัติได้ รับกับไฟ Daytime แบบสามเส้นได้อย่างลงตัว เช่นเดียวกับกระจังหน้าที่ดูหรูหราและบึกบึนพร้อมลุย ด้านข้าง หล่อเต็มซุ้มด้วยแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใบพัด บั้นท้ายโฉบเฉี่ยวด้วยไฟท้าย แอล อี ดี สอดรับกับด้านหน้าและเส้นสายด้านข้างได้อย่างลงตัว เช่นเดียวกับราคาที่ทำให้ MU-X ใหม่น่าสนใจมากขึ้นเมื่อเทียบกับคู่แข่ง โดยเทียบจากเพดานราคาของตัวท็อปขับสี่คันนี้ ค่าตัวเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นคู่แข่งอีก สาม แบรนด์ อย่าง Pajero Sport ก็ หนึ่งล้านหกแสนสามพัน บาท ส่วน Everest ก็ปาเข้าไป หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปิดท้ายด้วยเจ้าตลาดอย่าง Fortuner ก็ราคาสูงถึง หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียว งานนี้เมื่อเปรียบเทียบความคุ้มค่ากับราคาแล้ว MU-X ใหม่จึงกลายเป็นรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งที่น่าสนใจมากที่สุดคันหนึ่งในตอนนี้ ภายในห้องโดยสารก็เช่นกัน มันดูดีขึ้นผิดหูผิดตา แถมยังกว้างขวาง นั่งสบายทั้งสามแถว ที่สำคัญพวกฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆ งานนี้ไม่น้อยหน้าคู่แข่งอย่างแน่นอน เรียกว่าลบคำสบประมาทที่ว่า Isuzu ออปชั่นน้อยลงไปได้สำเร็จ บวกกับงานดีไซน์ที่สะท้อนความหรูหราได้อย่างลงตัว ที่เด่นๆ น่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold ที่มีมาให้แล้วในรุ่นนี้ รวมไปถึง แอร์ออโต้แบบแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวา ซึ่งใช้งานง่าย ดีไซน์สวยแบบ piano key พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็มีปุ่มให้ใช้งานครบทั้งระบบความปลอดภัย เซตหน้าจอไปจนถึง Entertainment ไว้ควบคุมจอกลางแบบทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้ว ซึ่งมีไฮไลท์อยู่ที่มันสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ โดยไม่ต้องเสียบสาย แค่เชื่อม Wi-Fi ก็สามารถ sync ได้ทันที สะดวกสบายมาก นอกจากนี้ MU-X ใหม่ยังสร้าง mood and tone ให้หรูหรามากขึ้น ด้วยเบาะสีน้ำตาลอมส้ม สลับกับ trim ต่างๆ แบบดำเงา และเพิ่มแสงด้วยไฟ Ambient Light ซึ่งไม่ค่อยมีให้เห็นในรถคลาสนี้ ขุมพลัง สามจุดศูนย์ ลิตร ใต้ฝากระโปรงคันนี้ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก นอกเหนือจากเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตร โดยเครื่องยนต์รหัส สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ บล็อกนี้ ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันหกร้อย รอบ พร้อมแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนั้น ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ซึ่งทำอัตราเร่งในจังหวะเร่งแซงได้ดีพอตัว แม้จะแบกน้ำหนักตัวกว่า สอง ตัน วิ่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาไป สิบเอ็ด วินาทีนิดๆ และทำความเร็วช่วงปลายไหลได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างนุ่มนั่งสบาย บนพื้นฐานแบบอิสระปีกนกสองชั้น พร้อมเหล็กกันโคลงที่ด้านหน้าและด้านหลังแบบ ไฟว์ Link พร้อมเหล็กกันโคลง ซึ่งเซตออกมาได้ค่อนข้างลงตัว ให้การยึดเกาะถนนได้ดี บวกกับพวงมาลัยที่แม่นยำ ทำให้ขับผ่านโค้งได้อย่างแนบเนียนและเชื่องมือ ระบบขับสี่เปลี่ยนเป็นแบบสวิตช์หมุนแทนปุ่มกดที่แผงคอนโซลหน้า เข้าง่ายใช้งานสะดวก แค่มือหมุนสวิตช์เลือกโหมดขับขี่ ระบบจะทำการตัดต่อให้อย่างแนบเนียน พร้อมลุยทั้ง โฟร์ High และ โฟร์ Low จุดเด่นที่ชัดเจนและมีมาให้แน่นๆ แบบพลิกประสบการณ์ลูกค้าเก่า ISUZU MU-X กันไปเลย นั่นคือระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่จัดมาให้ครบ ทั้งหน้า ข้าง หลัง เรียกว่าเตือนกันตลอดเวลา ที่เด่นที่สุดน่าจะเป็นระบบล็อกความเร็วแบบแปรผัน ซึ่งทำงานได้จนถึงหยุดนิ่ง และออกตัวอัตโนมัติ Stop and Go ซึ่งคู่แข่งในคลาสส่วนใหญ่ ชะลอความเร็วได้แค่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บางค่ายที่ทำถึงหยุดนิ่ง ก็ไม่ได้เป็น Stop and Go รวมไปถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมช่วยเบรกที่สามารถจับคนที่เดินผ่าน และเบรกให้อัตโนมัติในระยะที่ปลอดภัย ไม่เบรกใกล้จนเกินไปเหมือนบางยี่ห้อ ห้า จุดด้อยใน Isuzu MU-X ใหม่ การออกแบบให้ตัวรถมีขนาดใหญ่ อาจทำให้ห้องโดยสารกว้างและนั่งสบายก็จริง แต่เวลาขับจริง มันอาจดูไม่คล่องตัวเท่าที่ควร โดยเฉพาะเวลาขับในเมืองหรือซอยแคบๆ แถมพวงมาลัยยังไม่เป็นแบบไฟฟ้าช่วยผ่อนแรง ที่สำคัญยังแบกภาระล้อไซส์ ยี่สิบ นิ้วขนาดใหญ่ เวลาขับที่ความเร็วต่ำจะรู้สึกหนัก ทำให้ขับขี่ได้ไม่คล่องตัวนัก เมื่อเทียบกับคู่แข่งเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ภายในห้องโดยสารดูเหมือนจะมีทุกอย่าง แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งแล้ว ถือว่ายังขาดอยู่ เช่น หลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่มีในเอเวอเรสต์หรือจะเป็นจอกลางบน แขวนบนหลังคาที่ปาเจโร่ติดมาเอาใจคุณหนูๆ เป็นต้น เช่นเดียวกับมาตรวัดที่แม้จะมีฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆมาให้เยอะ แถมปุ่มตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ยังใช้งานยาก มีแค่ซ้ายขวา ไม่มีขึ้นลง ใช้ครั้งแรกงงอยู่พักใหญ่ เครื่องกับเกียร์อาจไม่ใช่จุดขายสำหรับ MU-X ใหม่ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง โดยเฉพาะเครื่องใหญ่รุ่น สามจุดศูนย์ ลิตร เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ใช้เครื่องบล็อกเล็ก แต่ให้พละกำลังมากกว่า โดยเฉพาะ Everest เครื่อง สอง ลิตร Bi-Turbo ที่แรงถึง สองร้อยสิบสาม ม้า ทำให้ MU-X ตกเป็นรองได้ตรงจุดนี้ ซึ่งจากที่ลองอัตราเร่งช่วงตีนต้น มีการตอบสนองช้าไปนิด เนื่องจากม้าที่ต้องแบกรับภาระขนาดตัวที่ใหญ่ ช่วงออกตัวจึงมีอาการเหยียบไม่ค่อยพุ่ง ต้องรอรอบเล็กน้อย ที่สำคัญอัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ประหยัดเท่าที่ควร ช่วงวิ่งใช้งานในเมืองกินประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนถ้าวิ่งยาวๆทางไกลขยับขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยสวยนัก สำหรับ MU-X ใหม่คันนี้ ถึงแม้จะมีออปชั่นเยอะกว่ารุ่นก่อนก็จริง แต่ก็ยังมีบางอย่างที่จำเป็นที่ขาดหายไป อย่างเช่นกล้องรอบคัน ซึ่งควรมีไซส์ใหญ่ระดับนี้ แต่กลับมีแค่กล้องหลังกับเซ็นเซอร์รอบคัน แปด จุดมาให้เท่านั้น เช่นเดียวกับถุงลมนิรภัยที่มีเพียงแค่ หก ลูก ซึ่งคู่แข่งส่วนใหญ่มี เจ็ด ลูกในรุ่นท็อปสุด สุดท้ายคือระบบเตือนการชนด้านหน้าที่ตั้งค่ามาตรฐานให้ทำงานไวไปนิด แม้จะเปิดในระยะไกลสุดก็ตาม ไม่เหมาะกับสายซิ่งที่ชอบดันชอบจี้ แล้วตบเปลี่ยนเลนกระทันหัน ซึ่งใครขับแล้วรู้สึกอันตราย แนะนำให้เข้าไปปิดระบบดีกว่า แต่ต้องเข้าไปใน setting ลึกอยู่พอสมควร ทางที่ดีเปิดไว้ทนรำคาญหน่อย แต่ช่วยให้คุณปลอดภัยขึ้นดีกว่า หรือถ้าไม่ต้องการจริงๆ ซื้อรุ่นรองลงมาที่ไม่มีระบบนี้จบเลย สรุปแล้วจากที่ได้สัมผัสเจ้า All New Mu X ใหม่คันนี้ ต้องบอกเลยว่า งานนี้ทางต้นสังกัดอย่าง Isuzu ได้เปลี่ยนรถอเนกประสงค์ของตัวเองให้เป็นที่ยอมรับได้มากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ซื้อรถยากและมีการตัดสินใจเยอะ มีการใช้ข้อมูลในการเปรียบเทียบกับคู่แข่งมากมายหลายองค์ประกอบ ให้เปลี่ยนใจมาชื่นชม Isuzu Mu X มากขึ้น ทำให้ในชั่วโมงนี้ Isuzu Mu X กล้าท้าชนกับคู่แข่งได้ทุกค่ายได้อย่างสมศักดิ์ศรี ด้วยความคุ้มค่า สมรรถนะ และภาพรวมที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนมากขึ้น ทีนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องชี้วัดความสำเร็จของ Isuzu Mu X ได้มากน้อยแค่ไหน คงต้องคอยติดตาม